อ้าวครับ จี่แบบเล็กอย่างเลยครับนี่มา ชิมข้าวจี่เสาครับ ข้าวจี่ข้าวจี่ฤดูหนาว แต่ว่าคันแม่นสมัยสมัยเพิ่นมูนนะครับมูนใส่มะพร้าวมูนใส่น้ำตาลนะครับเนาะคำว่ามูนเนาะครับเนาะ อ่า นี่ข้าวจี่แบบบานๆใส่เกลือซื่อๆนะครับเนาะ ถ้าให้แซ่บเพิ่นว่าต้องเอาข้าว มื้อวานหนึ่งมื้อวานยามแลงนะบ่ต้องอุ่นเดะมันสิฟูดีเพิ่นว่ายำแล้วมันสิกรอบๆแซ่บนะครับเนาะอ้าวข้าวจี่ เบิ่งหน้าตาครับ นี่ครับพลิกไปพลิกมาเนาะนี่ครับพลิก อืมก็สิเริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ยโอ้ยใช้เวลาบ่โดนครับนี่ เพราะว่าเพิ่น บางอยู่นะเพิ่นปั่นบางอยู่ โอ้ครับเสียงปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเนาะข้าวมันแตกแล้วเนาะครับเนาะ ก็พลิกเรื่อยๆนะครับเนาะคันไฟแห้งก็พลิกเร็วนะครับเนาะ โอ้ถ้าเบิ่งเลยครับมันสิกรอบขนาดใดมาชิมข้าวจี่ด้วยกันครับฤดูหนาวกับข้าวจี่บ้านเฮานะครับ อืมหอม นะครับเนาะหอมแล้วเป็นข้าวใหม่เลยครับนี่ ข้าวเหนียวใหม่ พี่น้องให้มานะครับเป็นกระสอบเลย นี่ครับ อืมน้องไผ่ละให้มากระสอบหนึ่งแล้วก็อ้าเนาะน้องของพอ นะครับ โอ้ยหอมแล้วบัดนี้เครื่องหอม โอ้โอ้เหลืองหุยเลยบัดนี้
ถ้วยจะไหม้ หอมกินนะ
อืม หอมหอมหอม
ยกขึ้นมาแล้ว
อืม ฟังเสียงครับปอกแป๊กปอกแป๊ก น่านนะครับเริ่มเกรียมแล้วครับนี่ โอ้ สูตรหนึ่งมันก็สิใส่ไข่เด้ คลุกใส่น้ำอ้อยนำ หมุนไปหมุนมานะครับเพื่อจะให้มันทั่วนะครับเทคนิคเนาะ ย่างข้าวจี่ ย่างข้าวจี่เขานะจริงๆก็จี่ข้าวจี่นะครับแต่ว่าใส่วิธีนี้เนาะมันได้กินเร็วดีโอ้มันเหลืองหุยได้ครับนี่ ติดใจ ผู้ที่บ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวปานใดนะเครื่องฝานะครับเนาะ เอาที่จริงต้องปั่นแต่เช้าเด้แต่ว่า เอ่อมันพร้อมยามนี้เนาะมีเตาถ่านนะครับแล้วก็ถ่านเหลือๆนี่ล่ะคือฮอดข้าวจี่เลยนะเหลือจากทำกับข้าวแล้วนะ กินยามเช้านะครับหรือว่ากินยามผิงไฟ ยามนี้ก็จี่ข้าวจี่นึงเดี๋ยวผมสิให้มันเนียนๆกว่านี้แน่นะกรอบๆเลยล่ะครับอันนี้ครับนี่ สีสัน อ่า ครับได้แล้วจะกรอบเลยถอมันสีดำนะครับเอาประมาณนี้นะครับเนาะมากินข้าวจี่ในการไฟ อืออืมกรอบ อืม ไอหวนๆแซ่บครับ อืม อืม นี่ล่ะของแซ่บกินร้อนๆเลยครับกินเย็นมันสิแข็ง <laughs> อืม หอมกรอบๆหอมกลิ่นไหม้นะของข้าวจี่นะครับอืมแน่นอนดีๆครับ แซ่บแบบบ้านๆ อื้อหือ นี่ละของแซ่บครับ อืม อืม อืมขอบคุณที่มากินด้วยกันครับมื้อนี้ อ่าครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ